สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพัดผือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากภาพแรกภาพแผนที่อากาศพื้นๆและตอนตีหนึ่งวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงรวมมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนค่ะปกคลุมประเทศไทยและก็ทะเลจีนใต้ ภาพถ่ายดาวเทียมและตอนเก้าโมงสี่สิบนาทีวันนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้โดยภาพรวมมีเมฆมากค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรและตอนเก้าโมงสี่สิบห้านาทีวันนี้จะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงนะคะปกคลุมอยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนบนของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะหลังจากนี้ไปค่ะกลุ่มฝนที่อยู่ห่างฝั่งออกไปของจังหวัดชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีค่ะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานี ส่วนภาพเรดาร์สถิงพระณเวลาล่าสุดนะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงนะคะปกคลุมกระจายไปค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาจนถึงจังหวัดยะลานราธิวาสหลังจากนี้ไปนะคะกลุ่มฝนที่อยู่ในเล่นะคะที่อยู่บริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะยังคงมีโอกาสเคลื่อนเข้าปกคลุมได้เป็นระยะระยะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเล็กว่าวัดได้ สามสิบสองจุดสาม องศาเซลเซียสที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าหลักว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้จะเห็นได้ว่าแหลกว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตรวจวัด ฝนได้นะคะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะคะแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายๆพื้นที่ค่ะ ส่วนสถานีเทวัดปริมาณฝนได้สูงสุดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสวัดได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนนะคะได้ปกคลุมประเทศไทยและก็ทะเลจีนใต้ค่ะทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะส่งผลให้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะก็จะมีฝนตกหนักนะคะถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่นะคะโดยมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายๆพื้นที่ค่ะ โดยในแต่ละจังหวัดนะคะเพชรบุรีประจวบชุมพรมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้า สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสมีฝนอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่ค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดค่ะคาดว่าจะอยู่ในช่วง สิบหกถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะถ้าเป็น ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตรได้ส่วนอ่าวไทยตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาค่ะลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะก็จะสูงมากกว่าสามเมตรได้ค่ะขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็เรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะในระยะนี้ ประกาศทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะได้ออกประกาศคำเตือนค่ะเป็นฉบับที่สามแล้วนะคะเตือนในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะแล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะคะมีผลไปจนถึงวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเนื่องด้วยมวลอากาศเย็นนะคะหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงที่มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะปกคลุมประเทศไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ส่งผลให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะก็จะส่งผลให้ในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่นะคะขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ลมกระโชกแรงซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยค่ะก็จะสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรได้ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็เรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งไปก่อนจนถึงวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตั้งแต่วันที่สิบหกไปจนถึงยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ค่ะสำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงสุราษฎร์ธานีค่ะในวันนี้สิบหกไปจนถึงตอนเช้าสิบเจ็ดค่ะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางในบางพื้นที่หลังจากนั้นค่ะตั้งแต่วันที่สิบแปดมกราคมเป็นต้นไปนะคะฝนจะลดลงค่ะไม่เกินร้อยละสิบของพื้นที่แล้วก็มีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะในวันนี้ค่ะสิบหกไปจนถึงตอนเช้าสิบเจ็ดค่ะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่สิบแปดมกราคมเป็นต้นไปค่ะการกระจายตัวของฝนจะลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ สำหรับวันนี้ค่ะพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน